หลังจากที่เราใช้กันมาตั้งนานเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลองเจ้าตัวนี้เลยครับผมกับเจ้าตัว Brunetti Pleximan สวัสดีครับผมนี่ป๊อปอีกยินดีต้อนรับสู่ The Polarverse นะครับผมแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าแฟนๆรายการเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นเจ้าแอมตัวเนี้ยมาตั้งนานแล้ว รวมไปถึงว่าเวลาที่ผม mention ถึงบ่อยๆ ว่าเป็นเฮ้ย Brunetti Pleximan เนี่ยอ่าซึ่งวันนี้ได้ฤกษ์ที่เดี๋ยวเราจะมาลองเจ้าตัวเนี้ยให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมโดยที่ผมใช้เวลาเนี่ย โอ้ เกือบถ้าเกิดว่านั่งใช้กันจริงๆจังๆเนี่ยน่าจะเกือบประมาณดอยเข้ามาครึ่งปีได้แล้วมั้ง ซึ่งทำให้ผมค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับผมว่าเอ้ยเจ้าตัวเป็น Pleximan เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สามารถที่จะบอกต่อไปให้เพื่อนๆเนี่ยรับฟังได้อย่างเต็มที่กันเลยนะครับผม โดยที่ไอ้เจ้าตัว Brunetti เนี่ยเป็นแอมเนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติอิตาลีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารุ่นที่ทำชื่อจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้โอ้มีหลายรุ่นนะเป็นพวกแบบ Mercury พวกแบบ อาร์ อี โว อะไรพวกนี้นะครับโดยที่เจ้าตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่อ่าก็ไม่เชิงเพราะมันออกมาสักพักหนึ่งก็แหละแต่ก็ถือว่าใหม่กว่าพวกนั้นแล้วกันอ่าซึ่งเจ้าตัวรุ่นนี้ก็คือเจ้าตัวรุ่น Pleximan นะครับผมโดยที่ชื่อเนี่ยแน่นอนมากว่าเป็นสไตล์แบบ อาร์ แอล นะครับผมเป็นแบบ British จ๋าๆเลย แต่จะมีการแบบ modernize ขึ้นมาอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งฟีเจอร์เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่า
โดยที่ setup ในวันนี้ของผมนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้กีตาร์ตัวไก แอล เอส หนึ่งเก้าหก ของผมเองนะครับ แล้วก็ใส่สาย D'Addario Pick ของ Master แปดโดยที่ไอ้เจ้าตัวฟีเจอร์เนี่ยของเจ้าตัว Pleximan เนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสอง Channel นะครับ ซึ่ง Channel เสียง clean ไม่ยากเลยก็คือมีหนึ่ง Volume นะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งโทนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งสวิตช์อ่ะซึ่ง Volume เนี่ยไม่ได้มีผลกับการ break up ใดๆ ก็คือเป็น Master Volume เฉยๆนะครับ ซึ่งการ break up ค่อนข้างที่จะ ต่ำมากระดับหนึ่งอยู่แล้วก็คือ ตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวไกเดิมๆเนี่ยดีดไป อ่าได้ยินว่ามันจะติดเหมือนแบบเริ่มแตกอ่อนๆมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะได้เสียง clean ที่เล่น rock ก็ได้มันเป็น clean ที่ค่อนข้างอิ่ม แต่ว่าไม่ได้บวมเกินไปอะครับผมในแง่ของการที่เราใช้เป็นเหมือนพวกแบบกีตาร์ทรง Les Paul นะครับ ซึ่งอายุตัวโทนเนี่ยเวลาที่เราปรับเนี่ยนะครับผมมันจะมีทางซ้ายเนี่ยจะเป็น normal ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็น balance ก็ต้องบอกว่ามันจะไม่ได้เป็นเหมือนแบบโทนที่เป็นแบบ มืดไปเลยกับสว่างไปเลย แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบการ blend ของ Channel มากกว่า ซึ่งไอ้พวกแอมที่มันเป็น Marshall Plexi เอยหรือว่าเป็นพวก Vox เอยเนี่ยมันจะมีเป็นสอง Channel เนี้ยซึ่งเขาก็จะมีการจัมป์กันบ้างแล้วก็ผสมกันบ้างนะฮะอ่ะลองดูถ้าเกิดเราไปทางซ้าย เห็นป่ะ มันจะไม่ได้เหมือนแบบว่าเป็นโทนแบบฟิลเตอร์หายไปเลยครับ อันนี้ก็คือว่าจะเป็น feel เหมือนแบบ normal channel จ๋าๆนะฮะ นี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เป็นเหมือนแบบ feel เหมือนแบบพวกแบบ Bright Channel เห็นไหมมันก็จะไม่ได้แหลมแหลมอะไรเงี้ย มันก็จะยังแบบมีความใช้คำว่าอะไรดี พอดีพอดีเลยครับ ซึ่งตอนนี้มันจะให้ความรู้สึกแบบมีความแบบ jangly มากเกินไปแบบมีความแบบ อ่าเหมือนแบบ feel เหมือนแบบพวกแบบ country country อะไรเงี้ยมากเกินไปนิดนึง ซึ่งเราก็จะสามารถที่จะผสมเป็น normal channel เข้าไปได้ จบเพราะซึ่งเนี่ยเขาก็จะมีเป็น mod ก็คือว่าไอ้เจ้าตัวเป็นเหมือนสวิตช์ตรงนี้ ซึ่งมันก็คือเป็น dense switch เสียงจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองเล่นเป็น single note ดูนะฮะ มันจะมีความเนื้อเนื้อเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่พอเราปิดไป ค่อนข้างที่จะถูกออกแบบมาได้ดีและก็มีประโยชน์จริงๆ คราวนี้เรามาดูเป็น channel เสียงแตกกันบ้างดีกว่านะฮะ ทุกอย่างอยู่ตรงกลาง ก็แอบค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะฮะ ทุกอย่างว่าอยู่ตรงกลางก็จะมีความพอดีแหละใช้คำว่ามันค่อนข้างที่ ถูกออกแบบ อี คิว มันได้ค่อนข้างดี โดยที่มี harmonic ทุกอย่างค่อนข้างที่จะพอดีการ saturate ที่ค่อนข้างมีความเหนียวติดมือนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของ ย่านเสียงกันดีกว่านะฮะอ่ะโดยที่ volume เนี่ยก็จะเหมือนเดิมครับจะเป็น Master Volume เฉยๆนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี curve อะไรพวกนี้อ่อนๆแล้วก็คือไม่ได้เหมือนแบบเปิดปิดแบบเหมือนแบบเร่งขึ้นมาเฉยๆอ่ะซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก พอตอนนี้เราปิดไปเนี่ยทั้งๆที่มันควรจะทึบแต่ว่ามันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนใช้ช่วย tame ย่าน attack อะไรบางอย่าง โอเค เสียงแหลมชอบประมาณนี้ทีนี้อ่ะเสียงกลาง ก็ยังคงเป็นลักษณะเดียวกันก็คือว่า range มันเนี่ยถูกคิดออกมาได้แบบเหมือนแบบถ้าเกิดคุณอยากได้ scoop mid หน่อยๆอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ scoop mid ไปเลยนะฮะถ้าเกิดว่าปิดไปทีนี้พอเราเพิ่มขึ้นมา ซึ่งย่านตั้งแต่ตรงกลางถึงสุดเนี่ยมันจะไม่ได้มีความแบบเนอโผล่ไปเลยอะไรประมาณเนี้ย สมมติผมอยากได้กลางมากหน่อย แต่ว่าเวลาโซโล่ผมรู้สึกว่ามันตึงมือไปนิดนึงอ่ะผมก็ลดลงนิดนึง โอเคประมาณนี้อ่ะทีนี้เสียงเบสกันบ้าง เสียงเบสก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็น cut bass กับ boost bass ขึ้นมาเลย ทีนี้เรามาดูเรื่องของ gain range กันบ้างนะฮะ ถ้าเกิดปิดสุดก็คือจะหายไปเลย ใน gain เนี่ย stage แรกมันก็จะมีความเหมือนแบบ อืมเหมือนแอบยังไม่ค่อยเต็มนิดนึง อ่ะ ตรงนี้น่าจะพอดี ซึ่งก็จะเป็น feel แบบ crunch อ่อนๆนะฮะอ่าทีนี้ลองเพิ่มเข้ามาดู โอเค gain stage ต่อมานะฮะที่ชัดเจน โอเค ก็เป็นแบบ British Crunch แบบจริงจังจริงจัง โอเค อ่ะ ทีนี้ต่อมาฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมาได้ค่อนข้างที่จะไกลอยู่ระดับหนึ่งก็คือสามารถที่จะเล่นแบบเพลง rock แบบเป็น modern เนี่ยได้แล้ว แล้วก็โซโล่ค่อนข้างที่จะติดนิ้วแล้ว แต่ก็ยังมีความเป็นแบบ ยังอยู่ใน feel ของ crunch อยู่อ่ะซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่านั่นยังไม่พอเนี่ยนะครับ เราก็จะมีเป็นสวิตช์ Hot rod ได้อีกนะฮะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย อี คิว มันจะมีการ shape เปลี่ยนไป แล้วก็มี feel ที่มันกระชับมากขึ้น นะฮะ ซึ่งก็จะเป็น choice ที่จะใช้เลือกได้เวลาที่เราจะไป boost หรือไปอะไรในการต่อไปอะไรประมาณนี้ว่าเราอยากได้ที่มันเป็นเนื้อที่เป็นก้อนๆอ่าหรือว่าจะเป็นแบบ ที่มันมีความเป็น feel hot rod ที่มีความ tight อยู่แล้วนะฮะอ่ะซึ่งตอนนี้ gain อยู่ตรงกลางจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าให้สรุปง่ายๆมันก็จะเป็น feel พวก เจ ซี เอ็ม แปดร้อย อะไรประมาณนี้ นี่การโซโล่ก็จะมีความ modern มากขึ้น แล้วก็จะมีความแบบ chewy มากขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ อ่าทีนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มไป ก็จะค่อนข้างไปใน way high gain เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าแล้วก็ string separation ค่อนข้างดีนะฮะ ก็คือเสียงค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ชัดเจนดี ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านั้นยังไม่พอเรายังมีอีก สอง สวิตช์นะฮะ ก็คือเจ้าตัวตรงนี้เลยนะครับผมก็คือเป็น extra นะฮะ ซึ่ง extra ทำอะไรได้ไปฟังกัน คือมันเหมือนแบบมันจะแอบแบบคลิกขึ้นมาอีกหน่อย คือจะมีความเหมือนแบบกระชับขึ้น แล้วก็จะมีความเหมือนแบบ คมขึ้น modern ขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ฮะ แต่โดยรวมก็ยังมีความ feel เหมือนแบบแก่ๆนิดๆอะไรประมาณนี้อยู่ดีนะฮะ ผมแอบชอบแบบ feel ที่มันไม่เป็น extra มากกว่านะฮะ แล้วก็เอาไป boost เอา ทีนี้สวิตช์สุดท้ายก็จะเป็นสวิตช์ Mellow นะฮะ ก็ตามชื่อครับ Mellow ก็คือจะมีความแบบเกลี่ยแบบช่วงปลายให้มันมีความ smooth มากยิ่งขึ้นอ่ะสมมุติว่าโซโล่ตอนนี้ผมใช้เป็น bridge pickup ใช่ป่ะ ซึ่งถ้าเกิดใช้อัดโซโล่ก็อย่างเงี้ยฮะ ไม่ต้อง cut ไม่ต้องอะไรช่วยแล้ว ก็คือ feel ไอตัวหางเสียงทั้งหลายก็คือค่อนข้างที่จะพร้อมในการใช้ในการโซโล่ไปเลยนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเป็น Brunetti Pleximan เนี่ยเขาก็คือจะสามารถที่จะเซตเป็นเรื่องของ volume แยกได้ ซึ่งมันจะ active ด้วย foot switch เท่านั้น เวลาที่เรากดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็น master volume ที่ สอง คือที่เราเซตเอาไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็น ห้าสิบ วัตต์หรือเป็น ห้า วัตต์อ่ะเผื่อใครว่าอยากซ้อมในห้องนอน แต่ว่ามันช่วยเบาลงจริงแหละ แต่ว่าเนื้อเสียงอะไรก็เปลี่ยนไป ซึ่งไอ้เจ้าตัวเป็น Pleximan จริงๆแล้วแนะนำว่าให้ใช้เป็น ห้าสิบ วัตต์แล้วเบาเอาก็ได้ ถึงแม้ว่ามันต่างกัน สิบ เท่า แต่อย่างที่ได้ยินก็คือเสียงเนี้ยก็คือเสียงที่มันต่างกัน มันต่างกันแค่นี้แหละนะครับ
ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับผมที่ทำไมผมถึงดอย Pleximan มาใช้ค่อนข้างหลายรอบตั้งแต่ตอนก่อนผมป่วยแล้ว เพราะว่าต้องบอกว่ามันมีการ optimize เรื่องของ range เนี่ย ทั้งเสียงแตกแล้วก็เสียง clean ค่อนข้างที่จะดีมากๆ เหมือนอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันไปแล้วเนี่ย ซึ่งอายุตัวโซโล่เนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ลองใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกว่ามันแอบบวกขึ้นไปได้อีก สิบ เดซิเบลซึ่งค่อนข้างที่จะเพียงพอในการที่จะดันเลเวลขึ้นมานะครับผมในการที่เราจะใช้ในช่วงของการโซโล่
ทีนี้ในส่วนของฟีเจอร์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยอ่ะเราก็จะเห็นอันแรกเลยคือเป็น speaker out นะครับผมก็จะมี สอง อันนะครับผมสามารถที่จะ ต่อออกเป็นเหมือนแบบสอง cab ได้นะครับ แล้วก็ total เป็น impedance รวมกันทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็น สี่ เป็น แปด หรือเป็น สิบหก ในส่วนของตรงนี้ก็คือมี effect loop นะครับผมก็คือ set return ซึ่งตรงนี้ในส่วนของสวิตช์เนี่ยกับ foot switch ที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็คือจะสามารถที่จะ control เป็น channel แล้วก็เป็น solo ก็คือว่าเป็นเหมือนเป็น master volume ที่สองนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงเป็น hot rod นะครับ ซึ่งก็จะแบบเหมือนแบบเรามีแบบเป็น amp สาม channel นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัว dent switch เมื่อกี้ก็สามารถที่จะ control ได้ แต่ตรงนี้ก็คือจะต้องใช้เป็น foot switch แยก โดยการที่เราจะ maintenance หลอดอะไรพวกนี้ก็คือทำได้ไม่ยากเลยก็คือแค่แกะนะครับผมน็อตสองตัวนี้ออกมานะครับผมก็ดึงออกมาได้เลยนะครับผมแล้วก็โดยที่ดีไซน์แบบนี้มันก็จะแอบช่วยเรื่องของการระบายความร้อนได้ด้วยนะครับ
อ่ะซึ่งเขาก็จะแถมเป็น footswitch หน้าตาแบบนี้มาให้นะครับผมซึ่งเอามาเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งสายก็แอบแบบยาวมากๆ แต่ผมก็ไม่ได้วัดอะนะ แต่ก็ถือว่าดูดิ ยาวอยู่ นอกจากที่เขาจะแถมเป็นไอ้เจ้าตัวเป็น footswitch มาให้นะครับผมเขาก็มีเป็นสายไฟแล้วก็เป็นนี่เลยเป็น dust cover มาให้ด้วยก็คือสามารถที่จะคลุมนะครับผมซึ่งพอใส่มาก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวที่จับเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมา สามารถที่จะทำให้ถือพกพาไปได้แบบนี้เลย ด้านข้างก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมสองข้าง ซึ่งถูกออกแบบมาได้ค่อนข้างดีอ่ะคือเอาไว้ใช้เก็บสายไฟแล้วก็เอาไว้ใช้เก็บ footswitch ได้อะไรประมาณนั้น ทีนี้เจ้าตัว Pleximan เนี่ยจะถามว่าเจอก้อนเป็นยังไงจริงๆ เพื่อนๆ มีโอกาสเนี่ยได้ฟังไปค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Overdrive ในการไป boost ดูว่ามันจะแตกเพิ่มขึ้นได้อีกขนาดไหน แล้วก็ Overdrive เวลาที่เจอเสียง clean เป็นยังไงบ้างนะครับ
ไหนๆผมก็หยิบเจ้าตัวฝอยทองผมออกมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราไปลองดูว่าไอ้เจ้าตัว Pleximan เนี่ย เวลาที่เราเจอเป็นแบบ Strat จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมไอ้เจ้าตัว Brunetti Pleximan ก็สามารถที่จะไปซื้อกันได้ที่ร้าน Music Plant นะครับผมโดยที่ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กลางๆ ถือว่าทำราคาได้ค่อนข้างดีนะครับผมกับคุณภาพโดยการที่คิดมาได้ถึงระดับนี้นี่ต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆนะครับผมผมถึงได้ดอยเอาไว้ได้นานขนาดนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของน้ำหนัก ซึ่งน้ำหนักเนี่ยคือมันไม่ได้เบาเวอร์นะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในหมวดที่มันค่อนข้างที่จะเบาอยู่ โดยที่ไอ้เจ้าตัว Pleximan เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโล ซึ่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเพราะหัวใหญ่ๆ จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆรู้มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่า ซึ่งถือว่ามันเบาแล้วแหละ ซึ่งมันก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวกหน่อยนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์ทั้งหลายเนี่ยใช้งานได้ดีทั้งเล่นสดสตูดิโอแล้วก็ในการเล่นในห้องนอนด้วย ซึ่งถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปลองดูกัน ต้องบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมใช้ผมต๊อบไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มามาคุยกันเยอะๆนะครับผมว่าอยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับผม